จันดีเบิกฟ้าครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ สิเป็นจังไดครับ จันดีเบิกฟ้า เดี๋ยวลุงหลอดไปหามุมก่อนครับ อยู่นี่มันไกลโพด ราคาบักเงาะก็ 36 37 ครับ สูงเหลือเกิน
37 ครับ 37 แล้ว 37 แล้ว 37 แล้ว
เรียบร้อย ขึ้นสูง
37
ลงช้าๆ ทำจะได้หลาย
37 แล้ว 37 แล้ว
37 36 ครับ 36 36 36 36 36 ครับ 36 36 ไล่ 36 ไล่
37 37
ไป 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 ไปได้ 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 หวาดเสียวมากๆ ครับ คือจั่งเตะฐานนี่ครับ ละหางกะแกว่งบืดบาดเลยครับ
คอหักปุ้ย
คนคอเป็นเกลียวครับ เป็นเกลียวครับ
มันดึงตัวดุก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 
เป็นคอหางหักวะครับ เบียดออกลูก เบียด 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 โยก โยก อย่าแหลม เบียดให้ได้ เบียด เบียด เออ ไป ล้างออกให้เบาครับ ล้างออกให้เบาครับ หางเบาได้ หมดปัญหาครับ เฮ้ย เฮ้ย
สปีดโตได้ดี ตอนนี้ใช้หัวเป็นตัวยืนตลอดนะครับ ควันยังติด
ควันยังติด ใส่หัวเป็นตัวโยกครับ เป็นฐานครับ
ครับ ลงบ่ค่อยงามเลยครับเด้อ
โอ้ย ลงบ่ค่อยงาม ลุ้นตะเกิบครับ ขาสั่นลงบ่ค่อยงาม รอลุ้นรอเชียร์ครับ ใส่หัวเป็นตัวโยก อันตรายครับ ลุ้นเกิบอย่างเดียวครับตอนนี้ครับ ทิศทางการเดินทางก็ถือว่าดีอยู่ครับผม รอลุ้นครับ คันเบาได้ก็ได้หลายครับ เบาบ่ได้ก็ลุ้นแค่เกิบก็พอครับ เป็นบั้งไฟบ่นิ่ง รอบเหล้าเย็นคิงเย็นครับ หัวเป็นตัวโยกครับ
ควันออกมาเลย
ควันจองจางครับ
ตัวใหญ่นะ สมาชิกตัวใหญ่นะ
ไอ้ยะ เกิบได้บ่น้อครับบัดนี้ ตัวใหญ่นะสมาชิกนะ
ตัวใหญ่ 370 เออ นี่
ตัวใหญ่ 370
ติดกันมองใดเนาะน้องเอ้ย
มันลงถิ่มโตลงเลย
ถิ่มโตครับ เป็นบั้งไฟถิ่มโตลงครับ
ถิ่มโตออกจากฐานละแกว่งวืดวืดวืด
นี่ไต่ ไต่ ไต่
เป็นบั้งไฟที่ดึงโต
เป็นบั้งไฟดึงโตครับ
หางมันติด
หาง
บ่นิ่งนะครับ
บ่นิ่งครับ
160
มันจ้วงมา
160 ผ่านไป
160 ผ่านไป
160 ผ่านไปครับ จาวได้บ่น้อครับ หาเกิบก่อนครับ ขั้นแรก มันบ่นิ่งครับ เป็นบั้งไฟที่บ่เบาครับ อยู่ฝ้าน้ำเงินพื้นเดียวครับ เริ่มดีขึ้นครับ 180 ครับ หาอีก 180 ครับ
เริ่มนิ่งแล้ว
นิ่งแล้ว
เออ เริ่มแล้ว
ขึ้นแล้ว หาเกิบก่อนครับ ขั้นแรก
พี่น้อง 35 พี่น้องที่เป็น 40 เบิ่งนำกันเด้อพี่
5 40 ลุ้นกันไปครับ
คนละหา เออ ตาเปล่าชัดเจน
ตาเปล่าชัดเจน
ไฟนี่ส่องตลอด
เลยมีขาวขึ้นไปสูง
ลงมาจากระยะหนึ่ง เอาไปจะเบิ่งกัน
โอ้ เบา เบาเลยเด้อ
เบาเด้ ช่วงนี้เบาเด้
อยู่ด้านซ้ายของฝาขาวนี่ท่าน
นี่มันเสมอกับ
อยู่ด้านซ้ายของฝาขาว
เออ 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 ใหญ่ๆ นี่
ผ่าน ผ่าน ตกใส่ฝาขาวไปแล้วบ่ ยัง
มันเสมอกับหัวฝาขาวเลย
ฝาขาวมันปิ้นเลยนะ หางด้านซ้าย
เบาอยู่
ตอนนี้ 250 ผ่านไป
250 ผ่านไป ได้อีกเป็นร้อยมันน่ะ
เออ ได้
มันเบาแล้ว
ผ่านอยู่
36 มันก็สิผ่านอยู่อะ
นั่นที่เขามี
เออ ฝาขาวที่เป็นปิ้งเลย ขึ้นอยู่มือซี่ขึ้นไปเลย หางด้านขวาเลยล่ะ
เหลี่ยม
นั่น เอาก้อนเมฆฝาขาวเลย
270 ผ่านไป
270 เอาลุ้นกัน
เจ้า
ออกไปข้อมือมา
280 แล้ว 280 บ่ผ่านดอกบั้งไฟนะ
ผ่าน
ดอกอันนี้ไฟ
ยาววะ
นั่น นั่นไฟ
อ๋อ นั่นครับ
ไฟน่ะ
เมบ เมบ เมบอยู่ครับ กะเบาได้อยู่ครับ แต่ว่า 300 ผ่านไปครับ
350 ลงบั้งไฟน่ะ
เออ ประมาณ 35 40
เออ
ไปไกลได้ก็พอถึง 60
บ่ได้ไกลหลายครับ ถือว่า
เดี๋ยวก็ 40
แม่นครับ
เจ้า
เรทก็สิประมาณนี้แหละครับ เรทบั้งไฟ 340
20
จับบ่
20 แล้ว 15 แล้ว
30 40 50 โอ้
30 แล้ว
30 แล้ว
นี่เต็มแล้ว เอาหัวเต้น
หัวเต้นแล้ว แต่ 45 เอาไป
หลุดรอดออกจากกัน เทิงฝาขาว แรกๆ มันบ่ลงแบบนี้
มันเฮาก็มาเบา
ทำเวลาอยู่กลางอากาศ ลงช่องพอดีพอดี ตามลงมา 355
355 ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ จ้าวครับ จ้าวทุกแผลครับ